สวัสดีครับทุกท่าน ผมโกภิรัตครับ มาชมพระหลวงปู่ทวด วัดประสาทบุญญาวาส ปีพศสองพันห้าร้อยหกนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ปลายมนเนื้อดำนะครับผม เอ่อ องค์นี้นี่ถือว่าสภาพเก่าเก็บ สวยเดิมเลยนะครับ เป็นพระโซนที่ว่าไม่มีโรยแร่นะครับผม เนี่ย เพราะฉะนั้นพอพระไม่มีโรยแร่แล้วเนี่ย เอ่อ เราจะเห็นนะพระติดพิมพ์ ชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยองค์นี้ก็คือดูพิมพ์ได้เลยครับ เอ่อ ที่ปั๊มมาจากบล็อกเนี้ยครับผมเนี่ยรายละเอียดของบัวเนี่ยลึกมีมิติเลยนะครับ อ่า ร่องขาแล้วก็มีริ้วจีวรนะครับผมเนี่ย เนี่ยติดชัดเจนเลยแล้วก็สังคติ แล้วก็องค์นี้ถือว่า พระติดหน้าติดตาสวยสวยมากเลยนะครับผม เนี่ย มีปาก อ่า เห็นจมูกแล้วก็เห็นเม็ดตาทั้งสองข้างนะครับ ถือว่าสภาพเดิมๆแล้วก็ เอ่อ องค์นี้นี่ผิวหิ้งบางๆนิดๆนะครับ อาจจะมีฝุ่นบ้างนะบนผิวพระ ก็ถือว่าเป็นพระโซนสะอาดนะครับ ก็อาจจะมีเห็นขี้ยุงบ้างในที่แบบเป็นผิวหิ้งนะครับ เนี่ยครับ พวกที่เขาเรียกว่าขี้ยุงหรือว่าไข่ยุงเนี่ยครับ เนี่ยทำนี้ เนี่ยครับ เอ่อ พวกนี้เนี่ยถ้าเราจะปัดก็ ก็ปัดออกได้นะครับ อ่า แต่ส่วนมากแล้วผม จะไม่ค่อยได้ปัดเท่าไหร่ครับ คือว่าให้คงเสน่ห์ให้ดูเป็นเหมือนว่า เอ่อ พระมีความเก่านะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าเกิดใครชอบที่ว่าพระสะอาดๆหน่อยก็อันนี้ก็ เนี่ยพวกไข่ยุงขี้ยุงนี่เราก็สามารถทำความสะอาดได้ครับผม อ่า แล้วก็ใช้แปรง เอ่อ สีฟันนะครับ ปัดปัดออกได้ครับ อ่า ถ้าไม่ออกก็อาจจะเอาไม้จิ้มฟันค่อยๆเขี่ยนะครับ ทีละเม็ดนะครับ แล้วก็แปรงสีฟันปัดปัดออกแค่นั้นเอง ก็จะสวยแล้วครับ นี่ ได้ครับ แล้วก็องค์นี้นี่ถือว่า สวยมากเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากไม่มีรอยแร่ แต่จริงๆแร่เขาก็มีนะครับ มีผสมคลุกอยู่ในเนื้อนะครับ เนี่ยติดพิมพ์ได้ลึกคมชัดมากเลยนะครับ เนี่ยองค์นี้เหมาะเป็นองค์ครูเลย ถ้าเกิดดูพิมพ์นะครับ ใช้สำหรับดูพิมพ์ พิมพ์นี้ของ เอ่อ พิมพ์ใหญ่ปลายมนเนี่ย พิมพ์นี้ก็ถือว่าส่วนมากที่ผมเจอนะครับ ก็ติดหน้าติดตาสวยงามครับ แล้วก็พระเขาจะกดพิมพ์ได้ลึกนะครับ เนี่ยพิมพ์นี้ผมก็ซื้อได้บ่อยนะครับ อ่า ส่วนมากก็พอซื้อได้สวยๆมาก็มีคนบูชาต่อไปหมดนะครับ สมมติว่าถ้า เนี่ยถ้าซื้อองค์นี้ไปนะครับ ถ้าจะไปแกะรายละเอียดในพิมพ์นะครับ ก็อาจจะไปเทียบกับรูป หรือว่าหาซื้อพิมพ์นี้มาสักสององค์นะครับ แล้วก็มานั่งเทียบกัน แล้วก็ดูรายละเอียดในพิมพ์นะครับว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ ที่ว่าเหมือนกันนะครับ เพราะว่า พระที่ปั๊มออกจากบล็อกเดียวกันนะครับ รายละเอียดในพิมพ์หรือว่าตำหนิในพิมพ์เนี่ยครับ ตำหนิในบล็อกเนี่ยครับ ต้องเหมือนกันนะครับ องค์นี้ถือว่า สวยเดิมมากๆเลยนะครับ เนี่ยพระผิวแบบเนี้ย เอ่อ ดูเก๊แท้ก็ง่ายครับผม ดูเก๊แท้ง่าย ดูอุด ดูซ่อมก็ง่ายครับผม ใต้ฐาน เนี่ยอย่างก็บัว เนี่ยบัวแล้วดู เนี่ยดูดูด้านล่างเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเขาเนี่ย เนี่ยลึกมีมิติเลยนะครับเนี่ย ถ้าส่องจากองค์จริงนะครับเนี่ย เนี่ยตะแคงให้ดูนะครับ เนี่ยมีมิติเลยนะครับเนี่ยถ้าดูจากใต้ฐานอย่างนี้ครับ เนี่ยเวลาส่องพระแล้วบางทีเราก็ต้องดูให้ทุกมิตินะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูด้านหลังบ้างนะครับ อ่าด้านหลังนี้เขาก็มี รายละเอียด นี่ อย่างนั้นองค์นี้ไม่มี พอไม่มีแร่เนี่ย อ่าก็เห็นเนื้อพระ เอ่อชัดๆเลยคราวนี้เราก็พอมาสังเกตบนผิวพระเนี่ยเราก็จะเห็นรอยเนี่ยพวกลายนิ้วมือเนี่ยครับ อันนี้ลายนิ้วมือ เนี่ยเราก็สันนิษฐานได้ว่าอันนี้เป็นลายนิ้วมือของคนที่ว่ากดพิมพ์พระนะครับเพราะว่าพระเนี่ยเขามีบล็อกหน้าบล็อกเดียวนะครับ อ่าพอกดแล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้นิ้วคลึงนะครับ อ่าคลึงเนื้อให้ ให้เนื้อให้ติดแน่นกับบล็อกหน้าบล็อกด้านหน้านะครับเนี่ย ก็จะมีรอยนิ้วมือนะครับ เห็นชัดเจนเลย อ่าอันนี้ก็เป็น เป็นเอกลักษณ์ที่ว่าดูดูได้นะครับดูจากกรรมวิธีการสร้างนะครับ ตรงนี้อาจจะรอยจับเนี่ย อาอาจจะรอยจับขอบนะครับ เนี่ยจับแบบนี้อาจจะยุบไปนิดนึงเลยครับ เนี่ยดูง่ายมากเลยนะครับพระลึก กดพิมพ์ได้ลึกคมชัดมีมิตินะครับ เนี่ยหูเนี่ยเห็นติดชัดเจนเลยครับเนี่ย ร่องแก้ม อ่าแล้วก็หูด้านนี้นะครับเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับ เนี่ยแหลมเลยลึกเนี่ยเป็นเบ้ามีมิติเลยนะครับ สวยมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองลองดูที่ว่าสนิม อ่าจริงๆอันนี้สนิมก็ถือว่าองค์นี้ก็ถือว่าดีนะครับว่าไม่มีสนิมที่ว่าผุดแล้วทำให้เนื้อ ให้เนื้อหลุดหรือว่าเนื้อกระเทาะออกไปนะครับแต่เขาก็มีสนิมนะครับถ้าเราใช้กล้องส่องดูก็มีอยู่หลายๆจุดนะครับอย่างเงี้ยอย่างจุดเล็กๆนะครับเนี่ย เนี่ยมีรอยสนิมผุดเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยถ้าเราเอาใช้กล้องค่อยๆส่องไล่หาดูก็มีนี่ที่ เอ่อบนหัวหลวงปู่นี่ก็มีครับเนี่ยเนี่ย ร่องรอยสนิมนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็เนี่ยจะมีแร่จะเห็นแร่หน่อย เนี่ยดูง่ายครับผม เนี่ยดูง่ายแล้วก็นี้ธรรมชาติเนี่ยครับที่เกิดจากการเก็บรักษาเป็นพวกผิวหิ้งนะครับ มี มีไข่ขาวๆขึ้นมานะครับ เนี่ยพระเขาผิวเดิมมากๆเลยนะครับ ผิวแห้งๆเดิมๆนะครับ เนี่ยแบบนี้เราดูง่ายเลยนะครับ อ่าแล้วก็ดูเนี่ยพวกเห็นเนี่ย ขาวๆเนี่ยครับเนี่ยส่องดูนะถ้าเกิด เราได้เห็นตัวจริงนะครับเราก็ใช้กล้องส่องดูเนื้อนะครับเนี่ยก็จะเห็นเม็ดขาวๆนะครับ เนื้อผงเก่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดส่องจริงๆก็ก็จะเห็น เอ่อเห็นเม็ดแร่นะครับ ที่อาจมีบางมีรอยขึ้นมาบ้างนะครับ เนี่ยพระแบบนี้คือไม่มีรอยแร่นะครับ ก็ ติดพิมพ์คมชัดแล้วก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบนะครับ เนี่ยสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเทสแม่เหล็กดูดิว่า แม่เหล็กดูดดูดหนักไหมอ่าโซนเนี้ยเนื้อเทาเนื้อดำเนี่ย นี่ อันนี้ก็ถือว่าดูดหนักแล้วดูดติดแม่เหล็กเลยนะครับ เนี่ยครับ สภาพแบบนี้หา หายากนะครับ เนี่ยเอกลักษณ์ของพระวัดปราสาท ในโซนเนื้อเทาเนื้อดำนะครับ แม่เหล็กดูดติด อืมเนี่ยหน้าตาชัดมากเลยนะครับพระ เดิมๆไม่มีศัลยกรรมเลยนะครับ สวยเดิมครับ น่าบูชาครับผม แล้วก็องค์นี้ก็ถือว่าเนื้อ เขาก็แกร่งนะครับเราสามารถที่จะเลี่ยม เลี่ยมทองเลี่ยมกันน้ำได้นะครับผม นี่ พระแบบนี้คือจุ่มน้ำได้ครับน้ำไม่ซึมเข้าครับเนื้อเขาจัดเนื้อเขาแกร่งแล้วนะครับ เลี่ยมทองก็เลี่ยมทองเลี่ยมกันน้ำนี่ก็เนี่ยเลี่ยมได้สบายเลยนะครับเนี่ยขอบเนี่ยหนาครับ ไม่บินไม่กระเทาะง่ายครับผม เพราะเนื้อเขาเซ็ตตัวแข็งแล้วนะครับ องค์นี้ถือว่า สวยเดิมครับผม หากท่านสนใจ ทักไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ของผมก็ เป็น ชื่อโกภิรัตนะครับเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กทั้งหมดนะครับไม่มีอะไรนำหน้านะครับ K O P H I R A T นะครับ อ่านว่าโกภิรัตนะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ชื่อนี้มาเลยนะครับ อ่าแล้วก็ผมมีถ่ายรูปสตูเพิ่มเติมไว้ครบทั้งห้าช็อตแล้วนะครับ อ่าก็มีด้านหน้า ด้านหลังด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ใต้ฐานนะครับ สมมุติถ้าดูผ่านวิดีโอแล้วอาจจะไม่ชัดเนี่ยขอรูปสตูเพิ่มเติมได้นะครับ สวยสภาพนี้ถือว่าหายากมากๆนะครับ น่าบูชาครับผม เอ่อ เช่าบูชาไปห้อยบูชาหรือว่า นำไปศึกษาหรือว่าไปเป็นองค์ครูหรือว่าเอาไปส่องดูเนื้อดูพิมพ์ได้เลยนะครับ พิมพ์นี้ก็ถือว่า พระติดหน้าติดตา ชัดเจนนะครับแล้วก็พิมพ์ลึกคมชัดนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปเป็นองค์ครูแล้วก็ศึกษาได้เลยนะครับ ครับหากท่านสนใจ ทักไลน์มานะครับ ขอบคุณมากครับ